สวัสดีครับก็อยู่กับผม พี เก้า นะครับผมวันนี้กลับมารีวิวของสะสมนะครับผมกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ตัวที่เราเอามารีวิวนะครับแปลกตาหน่อยนะครับแปลกตาในจากในช่องนะเพราะปกติจะรีวิวของเล่นในไลน์ของ แม็กฟาร์เลน นะครับเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่วันนี้มาแปลกเลยนะครับวันนี้มารีวิวในไลน์ของ ZD Toys นั่นเองนะครับผมหลายๆคนอาจจะรู้จัก ไลน์ ZD Toys ไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใหญ่เขาจะทำเอ่อ ไอรอนแมนนะครับผมดังๆเลยนะครับก็จะทำไอรอนแมนออกมานะครับในราคาที่แบบประหยัดนั่นเองนะครับแต่ว่า เอ่อนอกจากลายลายไอรอนแมนเนี่ยเขาทำลายอุลตร้าแมนด้วยนะครับผมก็มีหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าวันนี้ตัวที่ผมเอามารีวิวเนี่ยเป็นอุลตร้าแมนสูทนั่นเองนะครับจากซีรีส์นะครับอุลตร้าแมน Netflix เอาจริงๆนะครับผมก็ก่อนหน้าที่ Netflix นะครับเขาจะซื้อสิทธิ์ในการทำแอนิเมชันตัวอุลตร้าแมน ทรี ดี นะครับก็ เออมันจะมีมังงะนะครับนี่ก็คือเล่มนี้นะครับผมเป็นมังงะอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับที่เอ่อตัว Netflix เนี่ยเขาอิงมาจากอ่ามังงะเล่มนี้นั่นเองนะครับก็ เอ่อถามว่าตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมผมบอกเลยว่าไม่เลยนะครับเพราะว่าในมังงะนี่คืออ่านง่ายกว่านะครับเข้มข้นกว่ามันกว่านะครับแต่ว่าใน Netflix นี่คือตัดซะยับเลยนะครับแต่ว่าถามว่าดูได้ไหมก็บันเทิงทั้งสองนะ ดูบันเทิงทั้งมังงะแล้วก็บันเทิงทั้งเวอร์ชันอ่า Netflix นะครับส่วนงาน ZD Toys นะครับที่ออกมานะครับอันนี้น่าจะอิงมาจากในรูปลักษณ์ของ Netflix นะครับผมเพราะว่าจากสังเกตดูได้เลยนะครับว่า ชุดเกราะนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับมังงะจะ detail รายละเอียดจะต่างกันนะครับแล้วก็ ZD Toys ที่ออกมาเขาจะอิงเหมือนอิงตาม Netflix มาซะมากกว่านะครับไม่ได้อิงตามมังงะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็มังงะอุลตร้าแมนเล่มนี้นะครับแนะนำเลยนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่ เป็นอีกไทม์ไลน์หรือจักรวาลหนึ่งนั่นเองนะครับที่อุลตร้าแมนนะครับเขากลับดาวนะครับแต่จริงๆมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอีกนะไปตามอ่านกันได้นะครับก็พระเอกเรานะครับนี่ชินจิโร่ฮายาตะนั่นเองนะครับเป็นลูกชายของร่างสถิตอุลตร้าแมนนะครับเขาก็มีพลังแบบเขาเรียกอะไรครับเหมือนเซลล์ในร่างกายเขานะครับมีแบบ มีพลังนะครับที่เหมือน มี เซลล์ของอุลตร้าแมนอ่าแทรกเข้ามานะครับในกายภาพ ทำให้เขาเนี่ยสามารถ กระโดดสูงมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์นะครับคล้ายๆซูเปอร์แมนเลยนะครับแล้วก็พอได้ตัวชุดเกราะนะครับเสริมนะครับกลายเป็นว่าเขาเนี่ยกลายเป็นอุลตร้าแมนนะครับแต่เป็นอุลตร้าแมนเวอร์ชันแบบขนาดเท่าคนนะไม่ได้แบบตัวใหญ่โตนะครับไปลองหาดูก็ได้นะครับเพราะว่ามังงะออกมานานมากแล้วครับแล้วก็ Netflix เนี่ยก็ออกมาทั้งหมดสามซีซั่นแล้วนะครับรู้สึกว่าจะมีแค่สามซีซั่นนั่นแหละ เราไปลองหาดูกันได้นะครับสนุกผมเองก็เอาจริงๆครับมังงะผมเพิ่งอ่านถึงแค่เล่มสามเท่านั้นนะครับผมส่วนอนิเมะเนี่ยไอแอนิเมชันของ Netflix เนี่ยผมดูจบครบทั้งสามซีซั่นเลยนะครับผมก็เลยไม่สามารถบอกรายละเอียดเยอะ ได้นะครับ เพราะว่าผมเองยังแบบไม่ได้รู้แน่นรู้ขนาดนั้นนะครับว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ก็เลยยังไม่ขออธิบายนะครับ แต่ว่ามีหลายช่องใน YouTube นะครับ ที่เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอุลตร้าแมนใส่เกราะไว้ไปลองหาดูกันได้นะครับ น่าจะลึกกว่านะครับ แต่วันนี้ไม่ได้มารีวิว ตัว มังงะ แต่ว่าจะมาพูดถึงนี่งาน ZD Toys กันนะครับแต่จริงๆมังงะนี่เขาดีมากนะนี่ครับ นี่ลายเส้นนี่คือแบบสวยมากนะครับ นี่ คมๆนะครับ นี่ไปลองหาดูกันได้ ไปหาซื้อกันได้นะครับ ลิขสิทธิ์นะครับ ผมในไทยนะครับ ลิขสิทธิ์แท้ ไปโดนกันได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ในเล่มนี้เขาจะแถมเขาจะมี art art เป็น art สีเลยนะครับ นี่สวยๆเลย อันนี้อันนี้อันนี้ผมแนะนำนะ แนะนำส่วนตัวเลยนะครับ นอกจากว่าเราจะอ่านมังงะแล้วเรายังมีภาพอ่า art character แล้วก็ art สวยๆที่เขาให้มากับตัวหนังสือด้วยนะครับ นี่หนาเลย ไปหาซื้อก็ได้นะครับ นี่ลิขสิทธิ์แท้ของเด็กเลย โอเค มาต่อมาเราจะมาพูดถึงนี่งาน ZD Toys นะครับ ของเล่นตัวนี้นะครับ จริงๆ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์จากประเทศจีนนะครับ แต่ว่าเป็นจีนที่เป็น จีนแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้จีนก็ว่าไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวนี้เขามีงานแบบถูกลิขสิทธิ์แล้วนะครับ ผมก็คือผลิตเพื่อขายในประเทศแล้วก็ส่งออกนอกประเทศนั่นเองนะครับ ในราคาที่แบบย่อมเยานะครับ ไม่ได้แพงมากนะครับ แต่จริงๆนะครับก็ไม่ได้ซื้อมาแค่หนึ่งตัวนะครับ ก็เนาะพอมีหนึ่งตัวแล้ว skill เรียกพวกก็จะเกิดขึ้นนะครับ นี่เลยนะครับ ผมมีทั้งเซเว่นนะครับ แล้วก็อุลตร้าแมนอ่าเอสนั่นเองนะครับอุลตร้าแมนเอสหรืออุลตร้าแมนเอท <laughs> แต่ว่าตอนเด็กๆผมติดชื่อเรียกเอทมาก โอเค ก็ได้มาสามตัวเลยนะครับ จริงๆมันออกมาสี่ตัวนะจะมีแจ็คด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแจ็คค่อยว่ากัน เดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยหาจังหวะดีๆนะครับเอาให้ครบๆเลยแล้วกันนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้เราจะรีวิวเฉพาะแค่ตัวอุลตร้าแมนเท่านั้นนะครับ ผมก็ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ช่องเราก็จะหาของแปลกๆมารีวิวบ้างเนาะไม่ได้รีวิวแต่แม็กฟาเรนอย่างเดียวนะครับ จริงๆก็ของเก่าก็ยังไม่ได้เอามารีวิวเลยนะ ยังดองไว้อยู่เลย ไว้เดี๋ยวว่างๆก่อนเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูช่วง unbox กันนะครับ จริงๆผมก็แกะแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเออ อยากจะให้ดูนะครับว่ารอบกล่องเขาสวยแค่ไหนพอดีว่าผมชอบมากนะครับในการดีไซน์การออกแบบของเขา โอเคนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของแพ็กเกจกันนะครับ จริงๆผมแกะแล้วนะครับ จริงๆทางร้านเนี่ยเขาจะซีลแบบ ซีลแบบพลาสติกมาให้อย่างดีเลยนะครับตัวแบรนด์ ZD Toys เขาเนี่ยคือเขาทำมาแบบดีรัดกุมแน่นอนนะครับผมอ่า ก็ แบรนด์นี้ผมขอพูดอีกหน่อยนึงแล้วกันนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เขาจะดังมาจาก Iron Man นั่นเองนะครับ Iron Man เขาจะดังมากนะครับ พอมาตอนนี้ก็มาทำอุลตร้าแมนเพิ่มนะครับ ในอนาคตก็น่าจะทำอีกเรื่อยๆนะครับยาวๆนะ ใครที่สนใจก็เอ่อ สามารถซื้อมาเก็บไว้ได้นะครับ เพราะว่าราคาดีแล้วก็ประหยัดด้วยนะครับ ตัวนี้ผมได้มาประมาณหกร้อยกว่าบาทนั่นเองนะครับ โอเค ด้านหน้านะครับ จะเป็นรูปของอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนหนึ่งนะครับผม ก็เป็นพระเอกนะครับชินจิโร่ฮายาตะนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นภาษาจีน <laughs> น่าจะเขียนว่าอุลตร้าแมนมั้งนะครับตรงนี้ก็เป็นแบรนด์นะครับผมมีแบรนด์ ZD Toys นะครับนี่อันนี้เป็นโลโก้นะครับผู้ถือลิขสิทธิ์ในจีนหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะนะแต่ว่าถ้ามีสติกเกอร์นี้เอ้ยถ้ามีรูปเนี้ยรู้สึกว่าจะเป็นงานแท้แน่นอนนะครับ นี่น่าจะไม่มีอะไร นี่อันนี้มีนี่มี อาร์ code มีเรียบร้อยนะครับถูกต้อง ฮะถูกลิขสิทธิ์แน่นอนนะครับ อ่ะอันนี้คือภาพรวมนะครับของที่เราจะได้นะครับก็จะมีตัวอ่าอุลตร้าแมนหนึ่งนะครับอุลตร้าแมนสูตรของชินจิโร่นะครับแล้วก็มีเอ่อ effect part ต่างๆนะครับมีนี่มีที่ตั้งให้ด้วยนะครับมีอาวุธนะครับมี อ่าอันนี้ก็เป็นรูปรูป art นะครับนี่สวยๆเลยนะครับ โอเคเออแล้วก็รูปหน้านี้คือรูปจากสินสินค้าจริงนะไม่ใช่รูป ทรี ดี หรืออะไรนะเป็นแบบสินค้าจริงเลยแต่เขามาทำ โพสต์แล้วก็ถ่ายรูปนั่นเองนะครับก็ก็เป็นการสื่อในในว่าของที่คุณจะได้ไปนี่ครับสามารถทำได้ตรงตามรูปนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกันนะครับส่วนการแกะนี่เลยนี่เป็นแม่เหล็กนี่ใครเป็นสายเก็บกล่องน่าจะชอบนะกล่องเขาเป็นแม่เหล็กอ่าดูหรูหราดีนะครับนี่เป็นแม่เหล็กแล้วก็เปิดออกมา นี่เปิดออกมาก็จะเป็นนี่เลยอุลตร้าแมนของเรานั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปแยก แยกออกก่อนนะครับเพราะว่าในแพ็กเกจนี้มันจะมีทั้งหมดสามแพ็กเกจนะครับในหนึ่งกล่องโอเค โอเคครับผมมา ก็แพ็กเกจแรกนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนนะครับอุลตร้าแมนสูตรอุลตร้าแมนหนึ่ง นะครับพระเอกของเรานั่นเองนะครับนี่ ก็แพ็คนะครับแพ็คอะไรมาอย่างดีเลยนะครับมีการติดพลาสติกมาด้วยนะครับเพื่อกันถลอกนั่นเองนะครับ ปึ๊บแกะออกมาเลยแกะออกมาเลยอ่า คุณภาพเขาดีอยู่นะ นะครับคุณคุณภาพของงานสินค้านะครับบอกเลยว่า ดีเลย อ่ะนี่ครับ นี่สวย อืมการลงสีอะไรโอเคนะ อ่าถือว่าทำออกมาดีเลยนะครับสำหรับอุลตร้าแมนครับ ก็จริงๆนะครับข้อกรหานะครับในค่ายนี้ของผมอย่างเดียวก็คือแขนนั่นเองนะครับแขนเขาชอบทำเป็น ตัวล็อกอย่างเงี้ยตัวล็อกกับจอยเนี่ยเขาชอบทำเป็นแก้วนะครับข้อคอรหาของผมก็คือกลัวว่ามันจะแตกนะเหมือนงานไอรอนแมนนะครับเพราะไอรอนแมนผมเนี่ยเคยซื้อมาแล้วงานแก้วตรงนี้มันแตกนะครับตรงนี้ก็ยังเป็นแก้วอยู่นะครับแต่รู้สึกว่าจะหนากว่าของไอรอนแมนนะครับอ่ะอันนี้คือ อ่า องค์โดยรวมนะครับของอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับ จริงๆมันก็ออกมานานแล้วนะสำหรับงานตัวนี้นะ รู้สึกจะ ยังไม่ถึงปีน่าจะประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนนะครับสำหรับงานอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาพูดถึงอุลตร้าแมนอีกทีหนึ่งอ่าแล้วก็ในส่วนของ part เสริมนะครับมีมือนะครับแล้วก็มีหน้านี่หน้าพระเอกแถมมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีขาตั้ง นะครับ นี่บอกเลยว่าเจ๋งนะครับงานนี้งาน ZD Toys นะครับให้ครบ อืมมีทั้งหน้านี่แล้วก็อันนี้จะเป็น effect part นะครับผมมีลำแสงสเปเซียมมีตัวนี้เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอเขาเรียกอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ มีดาบมาให้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีอันนี้อาวุธ อาวุธของเขานะครับก็เป็นเหมือนคล้ายๆแบบ เอ่อที่กันแขนแบบเป็นลำแสงนั่นเองนะครับไว้ตัดไว้กันศัตรูได้โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อ่าอุลตร้าแมนกันก่อนนะครับ โอเคอ่ะมาพูดถึงอุลตร้าแมนกัน นะอุลตร้าแมน detail สวย detail ดีนะครับสีทำมาเงาแววนะครับแล้วก็ รายละเอียดนะครับก็อิงมาจากอุลตร้าแมนใน Netflix นั่นเองนะครับไม่เหมือนในมังงะนะ อ่ะเรื่องจุดขยับนะครับเอาเดี๋ยวผมเริ่มที่หัวแล้วกันนะครับหัวสามารถนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วสามารถดึงออกได้นะครับเพื่อจะเปลี่ยนเป็น part หัวของอ่าฮายาตะพระเอกของเรานั่นเองนะครับสามารถ ถอดออกมาได้เพราะในเรื่องเขาเนี่ยสามารถแบบกางถอดหน้ากากออกมาได้นะครับแล้วก็ ต่อมาอ่าแขนนะครับนี่ตรงนี้ตรงไหล่เนี่ยสามารถดึงออกมาได้นะครับชักดึงออกมาอย่างนี้นะอ่ามันจะมีตัว นี่ตัวตัว ล็อกของเขาอยู่นะครับเพื่อจะได้ง่ายในการขยับแขนนั่นเองนะครับนี่กลางนี่กลางได้อย่างนี้เลยนะครับ กลางขึ้นกลางลงนี่หมุนได้สามร้อยหกสิบ อ่าข้อแขนนะครับนี่เวลาสมมุติเราจะจัดท่าใช่ไหมเราก็พับอ่าเก็บให้มันซ่อนรูปซ่อนตรงจอยกลมๆนะครับ ก็ต่อมาข้อพับแขนนะครับก็นี่พับได้นี่ประมาณนี้ นี่พับได้เยอะอยู่นะ พับออกปุ๊บโอเค นะครับต่อมามือนะครับมือหมุนได้นะครับแล้วก็ถอดออกมาเปลี่ยนได้ เวลาถอดนี่ก็ถอดนี้เลยนะครับแต่เวลาเสียบกลับเข้าไปก็ระวังระวังกันหน่อยนะดูจอยกันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าจอยมันดูบางซะเหลือเกิน นะครับถอดออกง่ายนะครับแขนข้างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็สี detail อะไรก็ทำออกมาดีนะรายละเอียดเก็บมาค่อนข้างโอเคเลยนะครับแต่ว่าเราสามารถไปเติมแต่งทำรอย damage กันได้นะครับต่อมาช่วงลำตัวนะครับนี่ดึงสามารถดึงเพิ่มได้นะครับสองจังหวะก็คือในนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองนะครับนี่สามารถหดกลับเข้าไปยืดกลับไปได้แต่ข้อเสียของงานนี้เลยคือนะครับไม่สามารถ เอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวาได้นะครับนี่นะมันได้แค่นี้นะมันติดดีไซน์นี่ครับคือถ้า ขยับเนี่ยมันได้แค่นี้เอาได้เต็มที่เนี่ยเวลาจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับมันต้องไปทั้งตัวแต่มันได้น้อยมากๆเลยนะอันนี้คือจุดอ่อนของงาน ZD Toys ตัวนี้เลยนะคือมันเอียงซ้ายเอียงขวาได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าตัวอื่นเป็นหรือเปล่ายังไม่ได้เช็คเหมือนกันนะครับ โอเคต่อมาในส่วนของขานะครับสามารถนี่มันสามารถเอาลงได้อีกนะครับนี่ลงอย่างนี้อ่า นี่เตะไปข้างหน้าได้สุดนะเตะไปข้างหลังก็สุดเหมือนกันนะครับนี่ เตะออกเตะเฉียงออกไม่ไม่ค่อยได้นะเพราะมันติดดีไซน์ตรงนี้นะครับแล้วก็เวลาเล่นนะครับงาน ZD Toys ก็ระวังระวังกันนิดนึงนะครับอย่าเล่นกันแรงเยอะนะครับเพราะว่าสีที่เขาทำมาเนี่ยมันจะชอบไปขูดกับพวกดีไซน์เนี่ยพวกขอบพวกอะไรเงี้ยมันจะทำให้ลอกได้นะครับ อ่ะ อ่าต่อมาเรามาดูจุดขยับของนี่ เข่านะครับก็ได้ประมาณนี้นี่ยกเข่าได้นี่ครับนี่ได้ประมาณนี้ ปลายเท้าขยับไม่ได้นะครับแต่ว่ามันหมุนอย่างนี้ได้นี่หมุนสามร้อยหกสิบองศาได้ เพื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับแต่มันทำได้หมุนได้แล้วกันอ่านะครับจัดท่าจัดอะไรได้นะครับหมุนได้ข้างนี้ก็เหมือนกันนะครับทำได้ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกเหมือนมันจะเปิดเปิดให้หน่อยนึงด้วยนะนี่นี่นี่อ่ามันจะเปิดตรงนี้ได้นะครับ อ่า เปิดทำไมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเผื่อไว้จัดท่านะครับใครจะเล่นเล่นทงเล่นท่าอะไรให้มันแบบสวยๆอะไรเงี้ยอ่า บอกเลยว่างานคุณภาพเขาก็โอเคอยู่นะในราคาที่แบบประหยัดนะครับไม่ได้แพงมากนะครับเหมือนหลายค่ายนะครับโดยเฉพาะค่ายลุงบันนั่นเองนะครับ นั้นราคาจะสูงหน่อยนะครับแล้วก็ปัญหาก็จะเยอะด้วยนะครับ ลูกเล่นสีโอเคนะครับดีผ่านเลยนะครับตาก็ สวยดีนะครับ นี่ออกเป็นสีเหลืองๆนะครับถ้าเป็นใน Netflix มันฟ้าๆไหมอันนี้ต่อมานะครับมาดูในส่วนของนี่ของที่เราจะได้นะครับก็จะเป็นหน้าของนี่พระเอกนะครับขออนุญาตแกะ ขออนุญาตแกะออกมา ปึ๊บ โอเค อ่ะมาดูในส่วนของหน้าพระเอกกันดีกว่านะครับอันนี้เป็นชินจิโร่นะครับผมอ่าก็ เขาก็ paint มาพอใช้ได้นะแต่ว่าที่มันดู ดูไม่ค่อยสวยก็คือเนี่ยตรงเนี้ยสีเนื้อกับสีเงินเห็นไหมมันจะกินกันอยู่เห็นไหมมันจะดูแปลกๆเหมือนว่าเนื้อเขาจะจมไปกับไอ้เหล็กครอบครอบคางเขาด้วย แต่ว่าตรงนี้แก้ได้นะใครมีฝีมือก็ทาเพิ่มได้นะครับอันนี้หน้าเขาให้มาด้วยสวยเลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีฐานนะครับมีฐานตั้งมาให้ด้วยนะครับมีมือมือให้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแกนฐานนะครับไว้เผื่อล็อกนะครับขึ้นลงได้มีมือให้เปลี่ยนนะครับมีมือเยอะเลยมีมือแบมีมือแบบทำท่าปล่อยลำแสงนะครับแล้วก็มีมือแบบถืออาวุธนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับดูในส่วนของอาวุธนะครับที่เราจะได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่า effect part นั่นเองนะครับอย่างเช่น part ลำแสงสเปเซียมนะครับแล้วก็จะมี part ที่เป็นเหมือนเป็นกงจักรของเขานั่นเองนะครับจำชื่อท่าไม่ได้แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบ เรียกอะไรเป็นเอฟเฟกต์เหมือนตอนเขากำลังสะบัดแขนอะไรเงี้ยแบบแกว่งแขนอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีเป็นรอยพิ้วของแสงนะครับอ่าส่วนอันนี้เป็นเขาเรียกอะไรลำแสงที่ติดกับตรงอ่าลำลำแขนเอ้ยลำแขนว่าตรงช่วงแขนของเขานะครับอ่า นะครับแล้วก็จะมีดาบมาให้ด้วยนะครับเพราะว่าดาบนี้ผมไม่แน่ใจว่าในบางอ่ะเขาได้ใช้หรือเปล่านะครับเพราะว่าใน อ่า Netflix นะนี่แอนิเมชันไม่รู้สึกจะไม่มีให้ใช้นั่นเองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามา แกะนะครับแล้วก็ลองใส่ดูนะครับในส่วนต่างๆของ part ที่ได้มานะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นด้วยการ เปลี่ยน part หัวก่อนนะครับ ก็เริ่มจากการนี่แกะหัวเดิมนะครับของอุลตร้าแมนออกมาก่อนนะครับ ก็พยายามกดกันดีๆนะ ดู ดูองศากันดีๆนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะแรงไปก็ไม่ดีนะครับ ไปขูดไปทำให้มันเป็นรอยได้นะครับ นี่ผมก็แกะออกมาแล้วนะครับ พอแกะออกมาแล้วก็จะเห็นไหม นี่ถ้าผมแกะแรงเกินไปเห็นไหมมันจะไปขูดกับข้างๆนะครับทำให้เป็นรอยถลอกได้ นะครับ แต่ว่าพอใส่หัวเข้าไปแล้วมันก็มองไม่เห็นแล้วเนาะ อันนี้คือบอกตัวเองนะ <laughs> บอกตัวเอง อ่าโอเค อันนี้คือหัวของพระเอกนะครับชินจิโร่ของเรานะครับ นี่พอเปลี่ยนแล้วก็ เท่ดูเท่ไปเลยอ่ะ <laughs> อ่ะแต่ผมปรับสัดส่วนให้มันโอเคก่อนนะครับโอเคนี่นะทีนี้ก็เหมือนกับใน การ์ตูนแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะมีฉากที่แบบเนี่ยมีการถอดหน้ากากคุยกันอะไรเงี้ยอ่าหรือว่าก่อนเตรียมไปสู้นะครับเขาจะถอดหน้ากากออกมานั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสวยนะครับคูลๆอ่ะต่อมาเราจะมาดูในส่วนของ part นี่ part กงจักรนะครับนี่ part กงจักรก็เวลาเขาจะปล่อยนะครับเขาจะปล่อยแบบ รวมลำแสงไว้ที่มือนะครับ แล้วก็ปล่อยออกมาเป็นนี่ลำแสงอย่างนี้นะครับ ก็เวลาใส่ก็นี่นะ ใส่ไปอย่างนี้เลยนะครับ ใส่ไปที่ข้อนี่นี่อย่างนี้มันจะล็อกมันเป็นแกนล็อกของเขาอยู่เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนที่เกี่ยวเออเกี่ยวอย่างนี้ อ่าแต่ว่าทำท่านี้ก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็นแบบเอ่อมือแบก็ได้นะครับนี่มันจะมันจะสวยนะครับเอาหล่นแล้ว ล็อกก่อนปุ๊บ ปุ๊บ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 ล็อกให้แน่นล็อกให้แน่น โอเค อ่านะครับมันจะอยู่ในท่าประมาณนี้นะครับเปลี่ยนมือเป็นแบก็จะสวยเลยนะครับแล้วก็เขาก็จะปากไปนี่อันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นกงจักรนะครับที่เป็นเหมือนลำแสงนั่นเองนะครับพุ่งไปตัด อะไรก็ได้ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูอาวุธอีกชิ้นหนึ่งนะครับเป็นนี่เห็นไหมเป็น เหมือนเป็นบีมลำแสงนะครับที่ติดอยู่ตรงแขนของเขานั่นเองนะครับวิธีการใส่ก็ง่ายนะครับก็คือแกะอันเดิมนะครับอันเก่าที่ติดกับแขนออกก่อนนะครับนี่นี่ก็คืออันนี้นะครับแกะออกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็มันจะมีรูอยู่เห็นไหมก็ใส่อันนี้เข้าไปทดแทน นะครับเป็นการเปิดใช้งานนี่ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้ผมสาธิตให้ดูข้างเดียวก่อนเนาะ บอกเลยว่าสวยนะครับนี่เวลาเขาจะใช้ต่อสู้นะครับไว้ปัดป้องหรือว่าไว้ทำลายศัตรูนะครับใช้อันนี้นะครับต่อมานะครับก็คืออันนี้นะครับอันนี้กับอันนี้มันคล้ายๆกันนะครับแต่อันนี้มันจะเป็นมาในรูปแบบของลำแสงนะครับถ้าแบบปัดแบบอย่างเงี้ยเป็นลำแสงแบบปัดเฉียวอะไรเงี้ยเออมันก็จะเป็นการเพิ่ม นะครับท่า action ให้กับตัวชิ้นงานนะครับก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมรูเดิมเลยนะครับ อ่าใส่แค่อันเดียวนะนี่นะก็จะเป็นเหมือนการว่าเขาแบบ เขาปัดเนี่ยเพิ่มการเอ่อ action pose ของตัวละครนะครับให้มันดูดีขึ้นนะครับอ่าถือว่าหลากหลายนะครับเพิ่มความหลากหลายให้กับชิ้นงานนะครับบอกเลยว่าสวยอยู่นะครับ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของลำแสงนะครับนี่ลำแสงสเปเซียมนะครับก็วิธีใส่ก็ใส่เหมือนเดิมเลยนะครับใส่ที่แขนข้างนี้ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาทำท่าโพสกันอีกทีนะอันนี้คือบอกคร่าวๆนะครับสมมติผมจะใส่ข้างนี้อ่ะก็ใส่เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็ทำท่าโพส อ่าให้มันออกมาดูโอเคนะครับตรงตามต้นฉบับไม่ได้นะผมอยากให้มันยาวกว่านี้อีกหน่อยนึง <laughs> นี่มันสั้นไปหน่อยแต่ก็โอเคได้นะครับถือว่าให้มาก็ถือว่าสวยนะครับคุ้มกับราคาที่ได้มานะครับเดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเดี๋ยวผมค่อยทำท่าโพสให้มันโอเคโอเคแล้วกันอันนี้คือบอกคร่าวๆนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับอันนี้ก็คืออาวุธนะครับที่ผมยังไม่เคยเห็นในมังงะนะครับเพราะยังอ่านไม่ถึงนะครับแต่นี่มันคือดาบนั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่ามีไหมในในมังงะ แต่ว่าตรงปลายดาบเนี่ยครับนี่ตรงไม่ใช่ตรงนี้ตรงท้ายอ่ะท้ายของดาบเนี่ยมันเป็นเหมือนที่แปลงร่างนะครับของอุลตร้าแมนหนึ่งนะครับหรือว่าอุลตร้าแมน ในทีวีซีรีส์นะครับเนี่ยเห็นไหม มันคืออุปกรณ์แปลงร่างเขาเลยนะเนี่ยแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเบื้องลึกเบื้องไหลยังไงนะใครมีข้อมูลอะไรมาเสริมได้นะครับ เปลี่ยนอันนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปปุ๊บ อ่า อย่างนี้นี่เองนะครับก็แค่นี้ก็ถือได้นะครับไม่ฝืน นะครับ สวยเลยนะครับ อ่าแล้วก็อีกหนึ่งนะครับที่เขาให้มานะครับก็คือฐานนั่นเองนะครับก็ประกอบฐานง่ายๆครับเสียบปุ๊บ อ่าแล้วก็เจาะกับฐานของเขานะครับเขาให้ตัวยึดฐานมาด้วยนี่นะแข็งแรงนะครับ นี่บอกเลยว่าคุ้มเกินราคานะครับเกินราคาเกินไปนะครับ อ่านี่ครับได้ทั้งฐานตั้งได้ทั้งตัวละครตัวชิ้นงาน figure แล้วก็ได้ effect part อีกผมบอกเลยว่าคุ้มมากเลยนะครับสำหรับงาน ZD Toys ตัวนี้นะครับนี่อันนี้เดี๋ยวค่อยเอาไว้ไว้จับนะเอาพิงไปก่อนโอเค ก็ประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าสวยนะครับถูกใจนะครับสำหรับใครที่สายอุลตร้าแมนนะครับ ก็แนะนำนะครับงาน ZD Toys นะครับหาซื้อไม่ยากนะครับตอนนี้ช่องทาง Shopee อะไรก็ยังมีอยู่นะครับไปโดนกันได้ นะก็ถือว่าโอเคนะผมชอบนะสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้นะอุลตร้าแมนหนึ่งนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคเลย สวยนะครับแล้วก็ detail รายละเอียดสีอะไรเสื้อถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ราคาก็ประหยัดด้วยนะครับโอเคก็ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากไว้กับช่อง พี เก้า ด้วยนะครับก็จะมีคลิปแบบ รีวิวมาเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะนานๆทีแต่ก็มีมาเรื่อยๆนะครับ โอเคฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวค่อยจัดท่า action อะไรให้มันดูดีนะครับ <laughs> ดีกว่าตอนนี้โอเค อ่ะก็ไม่มีอะไรฝากแล้วครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมเดี๋ยวตัวอื่นที่ซื้อมาก็เดี๋ยวเอามาทำรีวิวนะครับต่อเหมือนกันนะครับตอนนี้ขาดแค่อุลตร้าแมนแจ็คนะครับมันออกมาทั้งหมดสี่ตัวเนาะขาดแจ็คตัวเดียว นะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ